ครับเราจะให้ แมลงนะครับ หยิบหวยให้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับลองดูว่าจะมันจะหยิบตัวไหนครับ เขี่ยตัวไหนออกมาแสดงว่าตัวนั้นนะครับ เขี่ยออกมาแล้วครับเขี่ยออกมาแล้วครับ ขอสองตัวครับขอสองตัว ขอสองตัวครับเขี่ยเลยครับเขี่ยเลยครับ
จะออกออก
เขี่ยแล้วออกมาเลยครับเขี่ยออกมาเลยครับ เขี่ยมาแล้วครับ
ไปนู่น
เขี่ยแล้วครับเขี่ยแล้วครับท่านผู้ชมครับเขี่ยแล้วครับ โอ้โหเขี่ยแล้วครับเขี่ยแล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ครับโอ้โหได้แล้วหนึ่งหนึ่งตัวครับเขี่ยอีกเขี่ยอีกสองตัวเอาสองตัว เอาสองตัวครับ ลองดูครับมันจะเป็นเลขอะไรครับรอลุ้นครับ รอลุ้นครับรอลุ้นครับ เขี่ยแล้วครับเขี่ยแล้ว เขี่ยออกมาแล้วครับเขี่ยมาแล้ว เขี่ยออกมาแล้วครับเขี่ยออกมาแล้ว เกาะมาเขี่ยออกมา เขี่ยมาครับเขี่ยมาครับเขี่ยมา เขี่ยมา หยิบออกมาหยิบออกมา โอ้โหได้แล้วครับท่านผู้ชมครับได้แล้ว เต็มเต็มแล้วครับเต็มเต็มแล้วครับเต็มเต็มเลยครับ เดี๋ยวแกะดูนะครับท่านผู้ชมครับได้เลยครับตัวนี้เลยครับ หยิบตัวแรกเอามาโชว์เอามาโชว์ตัวแรกเปิดดูตัวแรกเปิดดูเลขอะไร เปิดดูครับเปิดดู เลขอะไรครับ เลขอะไร เลขอะไรครับไม่ เลขสี่ครับเลขสี่ครับเลขสี่เอาอีกตัวหนึ่งอยู่ในมือนะครับอยู่ในมือนะครับ อยู่ในมือครับว่ามันจะแม่นนะครับ อยู่ในมือครับตัวที่สองครับตัวที่สองเลขเอาอีกเอาอีกเปิดออกมาครับ หล่นแล้วหล่นแล้วหยิบได้แล้วครับ รอลุ้นครับรอลุ้นครับรอลุ้นสี่ครับตัวแรกสี่ ตัวที่สองอะไรครับเลขอะไรครับ เลขอะไร เลขอะไรครับดูดีๆเลขอะไร เปิดมาครับเปิดมาครับเลขอะไรครับโอ้โหสี่เจ็ด